สวัสดีครับคุณผู้ชม การตัดหญ้า จะเข้าฤดูแล้งนะครับคุณผู้ชมเราตัดแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ ในร่องร่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับหรือร่องแบบนี้นะครับ ผมก็ตัดประมาณร่องละหนึ่งเมตรนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเหลือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับตรงกลางเนี่ยก็จะเหลือสองเมตรดูครับ ถามว่าหญ้าสูงไหมนะครับดูครับ ความสูงของเขานะครับ นะครับเราจะตัดก็ประมาณ ให้เขาเหลือจากพื้นดินประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ คุณผู้ชม เหลือเนี่ยประมาณยี่สิบเซนได้ครับ ก็คงเหลือด้านนี้อยู่ครับเนี่ย ด้านนี้อีกนี้ก็สูงนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีความสูงของเขาก็ บางต้นก็เป็นหนึ่งเมตรได้นะครับเดี๋ยวเราก็คงตัดไปทางนู้นก็ เดี๋ยวเราก็จะวกนั่นมาใหม่นะครับ ตัดแบบนี้ลองเป็นร่องนี้อีกใหม่นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ